พ่อเปลี่ยนกาแล้วไม่ใช่เหรอ เว็บร้อยอยู่บล็อกเลย โอ้ L ว่ามันบอกใช่ไหมว่าเวฟร้อยอยู่บล็อกปะ กูสตาร์ทเองก็ได้วะ ไม่มีควันครับ เนี่ยมัน 90% แล้วที่พ่อเปลี่ยนกาด้วยอะไรด้วยมันไม่มีเสียงแล้วขับกลับได้เลยเนี่ย มัน 90% แล้วอะ อีก 10% คือเฟรมมันไม่มี เฟรมไม่ครบ